พืชจะค่อยๆไหลลงไปในกระทะเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่บีบนะครับน้ำมันพืชก็จะไม่ไหลนะครับช่วยเราประหยัด
คุณเคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราดึงจุกน้ำมันที่ขวดน้ำมันออก แล้วเราเทใส่ลงกระทะหรือภาชนะ น้ำมันจะลงจำนวนมากซึ่งสิ้นเปลือง แต่ผมมีวิธีครับทำแบบนี้ประหยัดน้ำมันได้ดีมาก สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.Channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.Channel นะครับมีแนวทางดีๆในการประหยัดน้ำมันพืชให้ใช้ได้ยาวนานนะครับเมื่อเราซื้อน้ำมันพืชมา1ขวด จุกน้ำมันตรงนี้ทุกท่านเห็นไหมครับ ส่วนมากเมื่อเราเปิดแล้วเราจะทิ้งกันหมดนะครับแต่จุกน้ำมันตรงนี้ช่วยเราประหยัดน้ำมันพืชได้ดีมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อเราดึงจุกน้ำมันพืชออก ส่วนมากจุกน้ำมันพืชตรงนี้เราจะทิ้งกันหมดนะครับแต่วันนี้นะครับจุกน้ำมันพืชตรงนี้นะครับไม่มีใครบอกนะครับแต่เรานำมาใช้ประโยชน์ได้และประหยัดน้ำมันพืชได้ดีมากโดยการยัดลงไปในขวดตรงที่เราดึงออกมา นี่ครับก็จะคาอยู่แบบนี้แล้วลองเทน้ำมันพืชลงกระทะดูนะครับว่าน้ำมันพืชจะประหยัดได้อย่างไรนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันพืชจะค่อยๆไหลลงไปในกระทะเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่บีบนะครับน้ำมันพืชก็จะไม่ไหลเห็นไหมครับช่วยเราประหยัดน้ำมันพืชได้ดีมากเพราะว่าจุกตรงนี้นะครับจะช่วยอุดน้ำมันไว้และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.Channel ได้เลยครับและผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในการใช้จุกน้ำมันพืชอย่างมีประโยชน์แทนที่เราจะนำไปทิ้งนะครับแต่เรากลับมาใช้ประโยชน์ได้โดยการอุดไว้ที่เดิมเพื่อประหยัดน้ำมันพืชเวลาเราใช้งานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.Channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาประหยัดน้ำมันพืชโดยการไม่ทิ้งจุกน้ำมันพืชเห็นไหมครับน้ำมันพืชจะไม่ไหลลงไปทีเดียวแต่จะค่อยๆไหลลงไป ประหยัดได้เยอะเลยครับ